สายมูตัวแม่ กระแตอาร์สยาม เนรมิตโฉมเป็นพระแม่กาลีต้อนรับเทศกาลนวราตรีเผยปาฏิหาริย์ได้เงินล้านใน 3 ชั่วโมง ล่าสุดกระแตโดนโยงดราม่าหลังประธานวัดแขกโวย ศิลปินรำในงานถือว่าผิดทำตัวเป็นมาร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวสวยที่เป็นตัวแม่สายมูสำหรับกระแตอาร์สยามหรือนิภาพรบุญยเลี้ยงที่ล่าสุดได้เนรมิตโฉมเป็นพระแม่กาลีต้อนรับเทศกาลนวราตรีในวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าสน.ยานนาวาซึ่งสาวกระแตได้เผยว่าได้ฝึกซ้อมเต้นมาเป็นเวลากว่า1อาทิตย์กว่าจะได้ท่าเต้นที่สวยงามและอลังการขนาดนี้ทำเอาคนดูถึงกับแหกขนลุกกับการรำถวายองค์พระแม่กาลีของสาวกระแตอาร์สยามและทีมงานเป็นอย่างมากแต่งานนี้กลับมีดราม่าโยงมาถึงสาวกระแตเมื่อประธานวัดแขกได้ออกมาโวยถึงศิลปินชื่อดังที่มาเต้นรำในงานนวราตรีถือว่าผิดทำตัวเป็นมารขวางทางพระแม่ซึ่งล่าสุดสาวกระแตได้โพสต์ถึงดราม่าที่หลายคนโยงมาถึงตนบอกว่าดราม่าเรื่องรำที่คนคิดว่าเป็นแต่ขอตอบตรงนี้ว่าไม่ใช่ทีมเราค่ะถ้าท่านเอ่ยชื่อกระแตค่อยว่าไปอย่างคนมารำถวายมีตั้งเยอะนะในเมื่อเราไม่ได้ทำแบบที่ทางวัดพูดก็คือไม่ใช่เรานะคะเรารำกันแบบถูกต้องรำด้วยศรัทธาไม่มีอะไรเสียหายฝากแก้ข่าวกันด้วยค่ะ และเรียกได้ว่ากระแตอาร์สยามเป็นสายมูตัวแม่ที่ได้ทุ่มทุนสร้างเทวาลัยกว่า 10 ล้านบาทในบ้านหรูหลักร้อยล้านและโซนดังกล่าวถือเป็นไฮไลท์สำคัญของบ้านเลยก็ว่าได้ซึ่งล่าสุดเทวาลัยส่วนตัวที่มีชื่อว่าเทวาลัยมาตารานีของกระแตนั้นเจ้าตัวได้เปิดภาพวิดีโอพร้อมถ่ายภาพมุมต่างๆและทำพิธีให้เห็นกันด้วยการบูชาเทพเจ้าสายพราหมณ์ฮินดูตามความเชื่อซึ่งกระแตได้ทำพิธีบูชาองค์เทพเจ้าในเทวาลัยด้วยการถวายของบูชาทั้งเป่าสังบูชาไฟและสวดมนต์ถวายทำเอาหลายคนผู้ศรัทธาที่เห็นต่างมาร่วมขอพรเป็นอย่างมากสำหรับเทวาลัยมาตารานีเป็นเทวาลัยส่วนตัวภายในบ้านของกระแตอาร์สยามที่สร้างขึ้นมาจากพลังศรัทธาและความเชื่อของเธอซึ่งองค์มหาเทพประธานนั้นคือองค์พระแม่อุมาเทวีซึ่งพระแม่มาตาคืออีกหนึ่งปางของพระแม่อุมาคาดว่าเทวาลัยและพระแม่มาตารานีมาจากชื่อของพระแม่มาตากีเป็นเทพองค์หนึ่งในศาสนาฮินดูพระองค์เป็นเทวีที่ได้รับการบูชาเป็นอย่างยิ่งจากคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเพศที่3รูปลักษณ์ที่ปรากฏของพระองค์นั้นคือพระองค์จะทรงพาหนะเป็นไก่เพศผู้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ผู้ที่บูชาพระองค์จะต้องไม่ฆ่าสัตว์และไม่ประพฤติชั่วช้าเชื่อกันว่าเหตุเหล่านั้นนำมาซึ่งความรุนแรงและความหายนะสัญลักษณ์ประจำพระองค์คือพระหัตถ์ขวาบนทรงถือดาบพระหัตถ์ซ้ายถือพระคัมภีร์ส่วนพระหัตถ์ซ้ายล่างทรงถือพระตรีศูลพระองค์เป็นภาคปางหนึ่งแห่งพระแม่อุมาเทวี โดยกระแตได้เปิดใจว่ากระแตบูชาและศรัทธาองค์พระแม่กาลีมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ตอนแรกเริ่มจากพระพิฆเนศและศึกษาว่าท่านเป็นใครมาจากไหน บิดามารดาท่านคือพระศิวะและพระแม่อุมา พระแม่อุมามีหลายปาง หนึ่งในนั้นคือพระแม่กาลี เป็นปางที่มีพลังที่สุด แต่ก็เข้าถึงยากที่สุดเหมือนกัน ในที่นี้ต้องปฏิบัติบูชาแบบจัดเต็ม ถึงจะขอพรท่านได้ ปกติแต่สวดมนต์ทุกวันอยู่แล้ว มีเทวาลัยที่บ้านให้พระแม่เลย เป็นคนที่พูดแล้วต้องมีสัจจะขอพระแม่9วันหนูจะบวชก็ต้องทำให้ได้9วัน หรือสวดมนต์ทุกวัน3เดือน ขออะไรให้ชัดเจน แต่จะให้ท่านก่อนที่จะขอ เหมือนเราไปขอผู้ใหญ่ให้ช่วย มันก็ต้องมีกระเช้าเข้าไป มันจะได้น่ารักน่ารัก ถ้าขอผู้ใหญ่แล้วไปมือเปล่า มันจะไม่น่ารัก เหมือนกันค่ะ พระแม่ท่านเป็นเหมือนแม่เราจริงๆ หนูจะขอแม่ก็จะถวายบุญก่อน หนูจะนั่งเลย วันนี้หนูนั่งสวดมนต์108จบ หนูขอยอดนี้ แต่หนูไม่ได้ขอบ่อยๆนะ หนูขอยอดใหญ่ๆ อย่างล่าสุด หนูเพิ่งห่มสาลีให้พระแม่เสร็จ จัดแต่งองค์พระแม่ ซื้อสาลีมาหลายหมื่น จัดเต็มให้พระแม่สวยเลย ยกมือบอกว่า วันนี้หนูไลฟ์ ขอยอดเยอะๆนะ วันนั้น3ชั่วโมง ได้เกือบ2ล้าน มัน 1.99 ล้าน เราก็ฮะ กราบแม่ เหมือนห่มสบงแล้วทรงพลัง บังเอิญหรือเปล่านะ แต่ว่าหนูก็ดีใจ แต่ขออย่างนี้บ่อย ให้แม่ช่วย ให้แม่ปัดเป่า หาทางให้หนูไปเจอคนดีๆ และสิ่งดีๆ